สบายดีสวัสดีพอ่อแม่พี่น้องล r, อเลย f c บอร์สกุลสกุลด์เมนี่กลับมาพบเพ่อกับเฮาคือเก่าทั้ง่องลูกสาวสาวนะเมนี้จากุงก็อยู่ไห้อยู่หน้าคือเก่านอกพี่น้องอยู่เผาไห่เผาหน้านี่แหละเมนี้จากุงกัสีไปหา 4, เก็บหมากเพชรนอกพี่น้องพาพอ่อแม่พี่น้องไปเก็บหมากเพชรเมนี่กะตอนนี้กะเป็นบรรยากาศยามแรงแรงนอะพี่น้องเอนี่กะแดดฮอนพี่น้องเบิ่งเนี้ยทางหลังพูพี่น้อง แสงแดดฮอหฮอนตอนนี้เสากุ้งกะจะไปเก็บมักเพชรเนาะพี่น้องไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยพี่น้องตอนนี้เสากุ้งกะมาหอดสวนเลยเนาะพี่น้องเสากุ้งกะว่าสิเก็บตั้งแต่เช้าพูเลยพี่น้องเสากุ้งกะบริเก็บเนาะมันแดดตอนเช้าเพราะว่าตะเวนขึ้นทางนี้พี่น้องก็เลยแบบว่ามันบ่มีต้นไม้บางเนาะมันแดดเสากุ้งกะถากเก็บตอนแรงมันห่มพี่น้องมีแต่ต้นไม้ หอมเลยสก,กลุลงก็เลยว่าสิมาเก็บตะแลงเอามันจังห่มตอนเศร้าค่ะมันแดดแห้งพี่น้องค่ะดิมดพริกกะสุกเลยพี่น้องแต่ว่ยายังซุกบลายค่ะปัจจัยเนาะไก่กับข้าวมันกินน้ำพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวชกุลงกัสิไข่ส่วนเลยเนาะพี่น้องตอนนี้ขาก็ไข่แล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องทางเข่าคน ตะกงกระสิขาไปเกมมักริกเลยบันนี่ยป้าคืออันมันต้นพี่น้องมั้งในสูงขนาดผูมีแต่อันคือมันลามเพื่อเคือมันหึบนี่พี่น้องอันนี้ก็เป็นเครือมันหึบเนาะมันลามมันลามคือมันต้นกกมันต้นเดี๋ยวพี่น้องมักผิกตะกุ้งกะซุกอยู่แต่ว่ายังซุกบลายคับปันได มันยังเหิมอยู่มันยังบูชูขักซ้ำลายอยู่มันล่มเบิดพี่น้องลมเห็ดลมเห็ดวังหันลมมาโลดท้งพน่นทางลมมันก็นล่มเบิดยังบริเซียหอนหยายังบริทมหอนเงามันช้ำพี่น้องเครื่องมักตรวจสกุ้งปลูกไว้เดยพี่น้องมากเลยด มันตะหมากมันหาง,งน้อยอยู่เนาะแบบ่กินมันพี่น้องนี่เป็นตะบอนแบ,บ่กินนี่เนาะแบบ่กินมันพี่น้องประจักแบ่ประจักษัตะเต้นกินมันนี่เลพี่น้องมากแล้วนี่หากมันบยอยางงามพี่น้องเพราะว่ามันมีแต่อันหย่าเนาะเ้ากุ้งกับบเยมาบวัวระบาดีิยังมันมีแต่หย่าชวนกกมักซ์ลีก่นบาเลยพี่น้อง มันโบราณกล่องงมถิ่มเบิอดเลยเรือมักถั่วพี่น้องชะงูปลูกไว้มันหอดโบงงาราณมั้ใช่ไหมมันเป็นมากเลยกำลังเริ่มมากแต่ว่าโบชมองชีได้กินดอกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวชะงชูจะห้ไปเบิ่งทางนั้นปลูกทางนั้นครับพี่น้อง พีああ่อยากกินมันพี่น้องพี่อยากกินเพินเด็กมันถั่วบึ่งในพี่น้องพี่อยากกินยอดมันนี่เด็กโตเป็นหมากะพี่อยากกินเลยเนาะก็เอ้นาพี่อยากบ้านชักุ้งผูผู้ช่วิได้กินดอกพี่น้องพี่อยากกินเบิด์ผูกได้บัวรบัดบ่ได้คตบได้ยังมันลูกปลาลูกถิ่มไว้ีกกะ เมืองไหนพี่น้องเพี้ยกินขันเพี้ยโบก,กินแบ่บเห็ดกะจะได้กินอยู่อกอันนี้แบ่เห็ดมันลายโพดตอนนี้ชาวกุ้งกะชิมาเก็บหมักเพชรเลยเนาะพี่น้องชาวเข่งเพิ่นว่าเพิ่นชิมาเก็บน้ำมือหัวเพิ่นชิมาหรือบอกพี่น้องสบายดี <laughs> ก็ว่าอยากกินมาแล้วพี่น้องพี่น้องบอกเต็มมันยังชุกมันขาดมันใดเฮ้ยเบิร์ดพี่มันหาขู่โกหกผิด บายดีพี่น้องพักคลองสาลาสเดลเนี่ยเกือบลมพี่น้องยังก็ส่วงการนอนกระตื่นจะนอนคือว่ามาแต่หิงเลยมาแต่หิงก็เปิดใครประตูได้เนาะเขาบูชวนลายได้จังน้นเนาะ เลนเก็บบดเกมบันเมอ่ัดเว้นลืมเอาหออเสือเข้นยาวจำสีบแน่มึน ตอนเช้าตนี้เาาข่วัเก็บตอนเช้าแดดแดดประมาณแปดเก้าโมงวสิก็บแดดแล้วมันสิดเก็บตะแรงสิภายในมันห่มเ h กไว้สิเสร็จแล้วฮะโอ้โหอุอเลยแบ จะรุ่งโผล่คอยดูได้ข้างบนตีนี่เนาะเห็นแม่เห็นก้ามาอยู่ห้องสักถูกพี่ชายพี่นิทนเบิ่งคนดูคนขี่คานค่ะเบิ่งบอ่อนผู้ใด, <c oughs> ดมีส่วนมัมกผิดเด้อพี่น้อ <c> ง <oughs> <c oughs> หน้าใครมีส่วนมัมกผิดแปลว่าผู้นั้นรู้ <c oughs> หน้าเสกุ้งมีส่วนมัมกผิดเสกุก้งรู้พี่น้อง <c oughs> แล้คควกเห็นคนอ่ะพ่นรู้ยุคน่ะอึดพนคนอ่ะมันจนง่ายหน้าคนนู้นมีนพนที่เนาะ้ะจะขึ้นบัดอันเก <c oughs> ี่ยวอีกแม่เราไม่มีพนหรือเราไม่มพพี่หน้าคนจะมา,าสาวพนหวเ,เนหเด้อเป็นหนังเจ้าเป็นหนังขายตลาดรักษา <Five. S 1> Ooh, ผีมาใหญ่ๆอย่าี้ให้ายดีเะยิายองงามเลยครมารักซามก็ามื้อสย่อสยเด้อพี่น้องตะกุ้งก็ไปคายผิดผลักซามจิ้มห่าองห่าพันห่ากองละห่าพันยุบหนึ่งคายโปแพงเนาะยุบหนึ่า กำเนิดการเมือมาคิดดได้มันงดอกยมากมาวน้นัตวนัน <c oughs> ข้ามาเติมถั่ซีฟู้บ้ามันมีเห็ดมันจะูบักค้ปลาเนี่ยมันจะมาเนี่มันจะมาพี้ยกินหมูถั่วกะมียังก็จะเอามาคลายมียังก็ขาเจ้ามอลำพัดโกเออพัดโกเหมนตีัดโกอยู่ัดโกข็เอาฮัดโกมาสี เราปลูกขายดีจ้ะขาสีพักตูลายอยู่ได้พี่น้องบอกาลายกันลาล่ตึ๊บจิ้นบเบอ่ะิ้นบ <laughs> เบิดจิ้นบิดหนี่ดำใสเป็นไผ่รู้ เก็บไปตากไว้แหละพี่น้องตากเห็นแห้งไว้เก็บไปย่างไผ่แล้วก็ย่ำแรงฮังบูมี่ค่ะก,กินมะพริกแห้งามาพริกมาเพชรน้อพี่น้องนี่พี่น้องไละลายเติบเลยตะกุ้งสิเก็บให้มันเบิดส่วนพ่อเลยพี่น้อง เบิดมาฟีกซุกทะเลนอบมเบิดดอกสวนโคตใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเออใช่ไปลนะบรกเลยเขยัเดเด็ดนอ <laughs> <laughs> มันหอรอจะไหยัดว่ะ Tại cho mình Thay cho ngu ngơ Bếp của bố cung của ngu bên nhau Thái nhau bứt áo bứt rao เม็ดคคยเสื่อมมดที่เสื่อมแต่เม็ดค้นจะเสื่อม กัดเรามึงดูบาใส่ได okay. oh, kind of <com> oh, ้ลายเอ้ยเอาดิพี่น้องลมกับบมีเออคนทิ่ตกมาเลยค่ะเอาเห็ดบ่เอเอคนที่ตกแล้วก็เข่าทิตาหาน เขาจะตายหรือคนมันโต น่าหง่ะฮะเห็นมือยันลื่นกำลังฟ่งใส่ิมใหม่กันเลยไว้เอาความคหดขอ ตอนนี้ชาวกุ้งกาเก็บได้ลายเติบแลเนาะพี่น้องชาวกุ้งกาสีเก็บจนเบิดชวนเพล่เนาะพ่อแม่พี่น้องกาทาลุ่นนํากันเลยเนาะว่าชีไดลายประไดมกเพชรสิได้เต็มอยู่บวกระตาอันนี้พี่น้องในชาวกุ้งกาเก็บมังผีแล้วเป็นทีเรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องต้นวกล้วยต้นเดียวออแม่เพิ่นปลูกไว้ชวนเสาเข่งเพิ่นกาเมื่อเนาะพี่น้องชาวกุ้งกาเก็บแล้วเรียบร้อยเรือแต่หมากที่มันบบทนนันได้ซุกเนาะ กะสีประมาณช่งส้ำติดกะจังสีได้เก็บอีกผุหละพี่น้องเอาพริกุ้งเก็บได้กะสิีได้ประมาณนี้แหละพี่น้องได้เข่งกระตาเนาะได้เข่งกระตาเก็บกับเจ้าเข่งพี่น้องแต่ว่าเพิ่เมืออะลรเมื่อกี้เพิ่นย่างออกก่อนเพิ่นห้อนพี่น้องห้อนแห้งแงนี่หมากเหิมมันพี่น้อง ตอนนี้าวกุ้งกะได้ออกมาข้างนอกแล้วน้องพ่อแม่พี่น้องาากุ้งกะสิคอจบคลิปเพียงเท่านี้นอ้องท้าภาัยมักกัฝากกดแชร์กดไลค์กดซับสไครต์และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบโอกาสคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาเนเดอร์พ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง